ที่ศาลาท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง จังหวัดนนทบุรี ถึงแดดจะร้อนบรรดาประชาชนและแฟนคลับของแตงโมนิดา ก็ยังเดินทางมาพร้อมกับช่อดอกไม้เพื่อมาวางไว้อาลัย โดยวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ย้ายดอกไม้จากโป๊ะท่าเรือขึ้นมาไว้ที่ศาลาของท่าเรือเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่มาไว้อาลัย นอกจากนี้ยังมีป้ายผ้าเรียกร้องความยุติธรรมให้แตงโมอีกด้วย